ผ่อน ห้าพัน นะพี่ๆที่รักทุกท่าน ยาริสปี สองพันสิบหก หนึ่งจุดสอง ตัว G ร่องรอยของความเปื้อเปื้อน มีฟงฝุ่นบ้างเป็นธรรมดาเฮ้ยยางปี ยี่สิบสามว่ะโก สัปดาห์ที่ สิบหก ปี สองพันยี่สิบสาม เม็ดอาร์คสวย คมทุกเม็ด เว้นระยะช่องไฟ เรียงเป็นระดับสวยงาม มันคิดอะไรของมันอยู่ถึงเอารถ ห้าพัน มารับประกันโครงสร้างให้ เอาละเว้ย สวยงาม คันนี้ร้องเจียกันแน่นอนนะครับ ผ่อน ห้าพัน นะพี่ๆที่รักทุกท่าน ยาริสปี สองพันสิบหก หนึ่งจุดสอง ตัว G ไมล์แสนหนึ่งเกียร์ออโต้ โอ้โห มันเป็น มันเป็นอะไรที่หลายท่านต้องการกันเยอะ ไม่ใช่ว่าคิดโดยส่วนตัวนะ แต่มันเป็นเรื่องจริง เพราะว่าอะไร หนึ่ง เราได้รถสภาพที่ดีที่สุดในประเทศสอง นั่นคือราคาที่ดีที่สุดในประเทศ สาม ออกได้ทุกอาชีพทั่วประเทศ ตัวนี้เป็นสีบรอนซ์เงินเดิมจากโรงงานไม่มีชนมารับประกันโครงสร้าง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไฟหน้าเนี่ยเป็นโปรเจคเตอร์ และก็มีตัดหมอกมาให้ สำหรับแบบนี้ก็แน่นอนอยู่แล้วว่าเป็นตัวท็อปสุด หนึ่งจุดสอง G Auto นะครับ คราวนี้เนี่ยเดี๋ยวให้ดูตัวเครื่องกันนิดนึง เครื่อง หนึ่งจุดสอง เป็นไงบ้าง <laughs> ดูสภาพดิ นะฮะ มีร่องรอยของความเปื้อเปื้อน มีฟงฝุ่นบ้างเป็นธรรมดา นะครับ เพราะว่ารถยังไม่ได้มีการเก็บความสวยงาม ยังไม่ได้มีการล้าง แต่ให้ดูอะไร เน้นโครงสร้างไง เน้นโครงสร้างไง กลัวรถชนกันมาไม่ใช่เหรอครับ กลัวโดนรถย้อมแมวกันไม่ใช่เหรอครับ เพราะนั้นเนี่ยเลยเน้นโครงสร้างแม่งเลย เอาโครงสร้างแม่งเป็นหลักก่อนเลยนะครับตรงนี้เนี่ยอันรับประกันโครงสร้าง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ น้ำมันเครื่องการ service อะไรต่างๆ นานาทุกอย่าง อัน service ใหม่ให้หมดก่อนส่งมอบ คือถ้าเกิดอย่างรถในราคาที่ผ่อนอยู่ประมาณสัก สี่พัน หรือผ่อนอยู่ประมาณสัก ห้าพัน อันแนะนำนะฮะ เสียเวลาอันมีค่ามาดูอันสัก ห้า นาทีก็ได้ เพราะว่าอะไรของอันเนี่ยมันซื้อได้ หนึ่ง หน้าร้านใหญ่ มีเครดิตชัดเจน มีลูกค้าให้ความไว้วางใจ มีไฟแนนซ์ทุกธนาคารรองรับไม่มีขายรถที่ติดไฟแนนซ์ไม่มีขายรถคนตาย
A few moments later.
ไม่มีขายรถติดไฟแนนซ์ไม่มีขายรถคนที่ตายมาอยู่ในรถ เป็นมือสองที่สามารถตรวจสอบประวัติได้นะครับ ด้านข้างนี่เอาคำนี้ไปเลย สวยงาม ส่วนเดี๋ยวตัวยางเนี่ย ตรงนี้จะเป็นตัวยางปีอะไร ใส่อยู่ตอนนี้จะเป็นยางปี สองพัน เฮ้ย ยางปี ยี่สิบสาม ว่ะ เฮ้ย ยางปี ยี่สิบสาม ว่ะโก สัปดาห์ที่ สิบหก ปี สองพันยี่สิบสาม ยางตัวนี้จะเป็นของยี่ห้อ Link On นะครับ ก็คือน่าจะเป็นตัว ยาง Made in Thailand นี่แหละ แต่ไม่แน่ใจว่าเป็นของเป็นของแบรนด์ใครนะ หนึ่งแปดห้า หกสิบ อาร์ สิบห้า นะครับ ไฟเลี้ยวนี่กระจกมองข้าง สำหรับถ้าเกิดเราดูจากตัวด้านหน้ามาแล้วเนี่ยต้องมาดูตรงนี้กันต่อ สีเป็นไง สีด้านข้างเป็นไง สวยงามนะครับ ใช้คำนี้ได้โคตรแบบเปลืองมากเลย Smart Entry นะฮะ ใช้งานได้ตามปกตินะครับ คราวนี้เนี่ยเดี๋ยวให้ดูตัวร่องรอยรายละเอียดของเม็ดอาร์คกันหน่อย นี่แกะออกมาเลยนะครับ แกะออกมาเหมือนแกะเสื้อผ้าตอนอาบน้ำอ่ะ เม็ดอาร์คสวย คมทุกเม็ด เว้นระยะช่องไฟ เรียงเป็นระดับสวยงามนะครับ ไม่มีเม็ดใดเม็ดหนึ่งที่บิดเบี้ยว ผิดเพี้ยน หรือว่าเป็นตัวเม็ดที่เกิดจากทานทำใหม่ในฝีมือของมนุษย์นะครับ ภายในนี่ก็ออปชั่นดี แอร์ออโต้ไป พวงมาลัย multifunction ได้ เครื่องเล่นก็ ซี ดี วิทยุ เอ็ม พี สาม เบาะหนังเว้ยนะครับสำหรับตัวท็อปเนี่ยก็ต้องเป็นแบบนี้เลยน็อตซอกในข้างประตูเดิมๆ คัสซีหน้า คัสซีกลาง คัสซีท้าย เดิมสนิทเลยนะฮะ ประตูประตูก็ใช้งานได้ตามปกติ คราวนี้ตัวตำแหน่งตอนหลังฮะ นี่นี่นี่เดี๋ยวแกะให้ดูเหมือนแกะเสื้อผ้า นี่นะ จุดว่องโหว่จะมีทั้งด้านซ้ายแล้วก็จะมีทั้งด้านขวา ที่เหลือก็จะเป็นตัวเม็ดอาร์คนะครับ สำหรับตรงนี้เนี่ยขอเน้นอะไรอย่างได้ไหมพี่ๆฮะ อันรับประกันโครงสร้าง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ พี่ๆไปบอกญาติพี่น้องพี่ป้านะอาตามียายมา ตาสีตาสาได้ในทุกบ้านเลย ว่าเฮ้ยไอ้นี่มันขายรถผ่อน ห้าพัน เว้ย แต่แม่งเสือกรับประกันโครงสร้าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันคิดอะไรของมันอยู่วะ มันคิดอะไรของมันอยู่ถึงเอารถ ห้าพัน มารับประกันโครงสร้างให้ เพราะว่าอะไรหนักแน่นแน่วแน่ ซื่อตรง ซื่อสัตย์และ ซื้อเหมือนที่ตัวเราเองอยากได้ นี่นี่นี่เดี๋ยวดูด้านท้ายหน่อยสำหรับตัวท็อปเนี่ยนะ มีเซ็นเซอร์ถอยหลังให้สองจุด ไฟเนี่ยฝ้าไม่มีขึ้นเลย เห็นไหมฮะ น้ำไม่มีเข้าเลย มีในส่วนใดแตกบ้าง ทั้งซ้ายทั้งขวาไม่มีอยู่แล้ว โลโก้โลโก้ครบหมดนะฮะ ฝาท้ายสีเดิมๆ ไม่เคยมีการโดนชนท้ายมาแน่นอน เดี๋ยวสำหรับตัวทะเบียนเนี่ยอาจจะเปลี่ยนมาเป็นกรุงเทพให้นะครับ คราวนี้เนี่ยสำหรับตัวเสาสุดท้ายแล้ว ตรงนี้คือจุดประเด็นสำคัญเลย โอ้โห อันดูด้วยตาเปล่าเนี่ยนะ เฮ้ย รถแม่งสภาพดีว่ะ รถแม่งสวยจริงพี่พี่นะ น็อตไม่มีรอยขยับขันไขแกะออกมาทำสี มันจะเป็นเศษเปื้อนหน่อยนึงเห็นไหมฮะ แต่สำหรับตรงนี้เนี่ยคือมันจะเป็นสีแห้งเดิมๆ ไม่ได้มีการเอาสีใหม่มาแต้ม เห็นไหมครับ ถ้าเกิดสีมันเยอะมันแสดงว่าเป็นตัวสีใหม่แต้ม ตรงนี้ก็จะเป็นตัวซิลิโคนนะฮะ เล็บจิกต้องเป็นรอยนะครับ เนี่ยเดิมๆหมดเลย เม็ดองเม็ดอาร์คครบสวยงามนะครับ ฟงฟิล์มก็มีการติดมาแล้วไม่ต้องทำอะไรเพิ่ม กระจกทุกบานมีโลโก้โตต้าชัดเจนนี่เดี๋ยวดูใต้ล่างหน่อย เดี๋ยวให้ดูใต้ล่างหน่อยนะ เป็นไง นี่ยางอะไรสำรองมีนี่ หลายคนจะชอบแกะดูตรงนี้ ดูได้ไม่มีปัญหานะครับเพราะว่ารถของเราอ่ะเรารับประกันอยู่แล้วมั่นใจได้เลยอ่ะเอาสองฝั่งไปเลยก็แล้วกันเพื่อความชัวร์อ่าเอาฝั่งนี้ด้วยเนี่ยเห็นไหม นะของเดิมเลยนะครับถ้าเกิดยังเป็นตัวที่มันมีการปาดใหม่เนี่ยมันจะเรียบเนียนเหมือนการฉาบปูนแต่สำหรับตรงนี้คือมันจะเป็นตัวของเดิมสวยๆยางอะไรสำรองมีเครื่องไม้เครื่องมือแม่แรงทุกอย่างครบหมดไม่แสนหนึ่งฮะรถปีสองพันสิบหกใครมองว่าเยอะเนี่ยก็บอกว่าไม่ใช่เรื่องจริงแล้วนะครับถ้าเกิดเคยเจอไม้หลักหมื่นไหมเคยไม้หลักแสนก็เคยไม้สองแสนยังเคยเลยแต่ก็ขายได้ตลอดนะสามตัวยาริสตัวนี้เพราะว่าอย่างที่บอกว่าเรามีการรับประกันโครงสร้าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับและอีกอย่างคือรถที่ได้มาเนี่ยมันเป็นรถที่มีคุณภาพที่เกรดที่ดีที่สุดนะครับที่อื่นอาจจะขายถูกกว่าเราได้ตัวอะไร E J ที่อื่นอาจจะขายถูกกว่าเราเป็นยังไงอาจจะไม่มีการเปลี่ยนน้ำมันเครื่องขายตามสภาพตามมีตามยถาธรรมตามเกิดตามมาจะเอาแบบนั้นใช่ไหมอ่ะเอาแบบนั้นใช่ไหมอ่ะแต่บอกก่อนเลยอันขายไม่เป็นหรอกรถแบบนั้นน่ะสำหรับตัวนี้นะปีสองพันสิบหกราคา สามแสนเก้าพัน บาทผ่อน ห้าพัน ต่อสัญญา จองร้อยเดียวพอดอกบงดอกเบี้ยคุยรายละเอียดกันหลังไมค์ไม่ขึ้นอยู่กับเครดิตของคนซื้อตอบโจทย์กับอาชีพอะไรพนักงานบริษัทข้าราชการหนุ่มสาวโรงงานรัฐวิสาหกิจไม่มีเครดิตทำไงอ่ะยกหูมาสิครับเบอร์เดิมเลยนะ ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ สี่ เก้า ห้า สี่ หรือว่า Line แอดปฏิพัทธ์ออโต้ตัวนี้บอกเลยว่าคุ้มมากใครอยากได้รถยาริสสวยๆใช้คำว่าสวยงามอ่ะมาดูยาริสคลิปนี้รับประกันได้เลยไม่ผิดหวังแน่นอนเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า